ครับ ปืนไม่มีใครเปิดไหม อยู่แล้ว
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
วิ่งมาจากไหนไม่รู้ ตาย
First blood.
เพื่อนอยู่อีกฝั่งของโลก
Double kill.
โลก อนาถแท้โดนลุม โดนลุมคนเรา อายุสิบห้าปี ใช่ใช่อายุสิบห้า ฮะ เปล่าวันเกิดผ่านมาแล้ว
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
First blood.
ไปซ้ำนะ อยู่นั่นแหละ
Double kill.
เตือนแบบตอนนี้ทำไม เตือนแบบอ่ะ ไหนวะ บ่ได้คิวจ่อย อุตส่าห์ยิงหัวบ่ได้คิวเลย อ่ะ รีบไปไหน
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ ไปตรงนั้น
โอ้ย
First blood.
ระวัง
Double kill.
ลูกทองด้วย
Double kill. Double kill.
ดีเนาะ ดี
อะไร
ไม่ได้เอาเคสมา สามศูนย์แล้ว
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
รู้สึกไหม
ไปตรงนั้น
ไม่
First blood. Double kill. Double kill.
เป็นไงล่ะตึงไหม โอ้เวลา
ของอยู่นี่
ขอของหน่อย ขอบคุณนะ
มีใคร
ของอยู่นี่
ขอบคุณนะ
ช่วยด้วย
มันอ้อมเข้า
พบศัตรูแล้ว
First blood. Double kill.
โอ้
Double kill.
เออเห็นไหมมันมีแววจะลบดาวเรา วันนี้มันไม่ใช่